สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ให้ดูสีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง คือ จริงๆอ่ะตอนแรกก็เป็นสีแดง ต่อมาเขาก็กลายเป็นสีเขียว อันนี้เราไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะจ๊ะ ประโยชน์เยอะช่วยตรึงในไนโตรเจนในดิน เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช เร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี ทำให้พืชแข็งแรงนะ แล้วก็ รากพืชเขาก็แข็งแรงสามารถหาอาหาร ได้เก่ง ทีนี้ จุลินทรีย์เขาก็จะมีส่วนช่วยย่อยสลาย พวก เอ่ออินทรีย์วัตถุต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็ บ้านใครส้วม ตันท่อตัน เนี่ยเอา ไปรดราดได้เลยเขาไปช่วยเก็บกินแล้วก็ย่อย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  ไอ้ที่ตันตันเป็นก้อนๆอะไรเงี้ยก็จะถูกจุลินทรีย์ย่อยสลาย แล้วก็ ช่วยบำบัดบ่อน้ำเสียได้เป็นอย่างดีพวกเนี้ยกลิ่นอะไรที่มันเหม็นๆตัวเขาเองก็เหม็นเหม็น เหม็นมากด้วยเหม็นจริงๆแต่เวลาลดราดลงไปแล้วสักพักหนึ่งกลิ่นก็หายเอง อันนี้เราไม่รู้สาเหตุนะว่าทำไม เขาถึงกลายเป็น สีเขียวเราบอกตรงว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถบอก เพื่อนๆกลุ่มปลูกผักได้เลยว่ามันเกิดจากอะไร แต่ ที่จะสังเกตได้ชัดเจนก็คือถ้าเราใช้น้ำฝน เออมันก็จะมีแบบ พวกเราก็จะสังเกตได้ใช่ไหม หลายคนอาจจะใช้ น้ำจาก บ่อ อะไรก็แล้วแต่แต่ทีนี้เราสังเกตว่า เราใช้น้ำฝนมันก็มีน้ำฝนปะปนมาด้วยไง เขาจะกลายเป็น สีเขียวแต่ทีนี้มันจะมีเขียวจุลินทรีย์กับสีเขียวอะไรบ้าง สีเขียวที่เป็นตะไคร่ <laughs> เออสีเขียวที่เป็นตะไคร่อ่ะเนี่ยที่เห็นเนี่ยไม่รู้เป็นตะไคร่หรือเปล่า โอ้ย เดี๋ยวกัน นี่ สีสวยด้วยนะเออน่าจะเป็นตะไคร่ <laughs> เห็นไหมสวยจัง ถ้าเกิด อยากให้เป็นสี แดงก็คงจะต้อง เอาออกมาผสมใส่กระมัง แล้วก็เติม เอ่อไข่ไก่ ผงชูรส กะปิน้ำปลาน้ำปลาร้าลงไปอันนี้ก็จะช่วยทำให้เขากลายเป็นสีแดงอันนี้จากประสบการณ์ของตัวเองนะจ๊ะ อืมเบิ่งเอาไว้ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน อยากให้ทุกคนทำเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องทำเอาตัวนี้ไปเป็นหัวเชื้อ คือจะไปถ้าไปขยายต่อนะ ถ้าการเพาะเชื้อ เพาะเชื้อกับขยายเชื้อไม่เหมือนกัน การเพาะเชื้อก็คือการเริ่มต้นทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ถ้าขยายเชื้อ การขยายเชื้อก็เอาเนี่ย ตัวนี้ที่เป็นแล้วเนี่ย เนี่ยเอาไปขยายต่อด้วยการเติม เทลงไปในกระมังเนี่ยสามสิบสี่สิบลิตรเลย แล้วก็เอาตอกไข่ไก่หนึ่งฟอง เอ่อชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกันไปนั่นแหละ แล้วก็ตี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 เข้ากัน ประโยชน์อะไรในคำสัญญาหนึ่งว่าจาว่าจะรักมันต่อกันเรื่อยไปคำสัญญาจะแน่แค่ไหนอ่ะหาในใจมันไม่ได้ต่อกัน ฝนตกหนักมากเลยเมื่อคืน คลิปนี้ปล่อยตอนไหนไม่รู้ แต่เมื่อคืนฝนตกหนักมาก น้ำท่วม <coughs> ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน อย่าลืมนะ ชีวิตพวกเราไม่ได้มีอะไรแน่นอนเนี่ยไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ เนี่ยกลุ่มคนรักการปลูกมือมาหัดปลูกเนี่ยทำได้ มีหลายสูตรมากที่จะทำให้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ลองไปหาดูนะจ๊ะ แต่ก็มีหลายคนที่ทำแล้วมันไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ก็ทำใหม่ เออลองไปเรื่อยๆขยันเขย่าเขย่าเขย่าหน่อย ไม่ต้องคือเขาแค่มีแสงเขาก็แดงได้เข้าใจป่ะ คือมีแสงก็แดงได้ไม่จำเป็นต้องไปตากแดดด้วยซ้ำจากประสบการณ์ของเรานะ เออเราเอาเนี่ยไม่ต้องโดนแสงแดดจัดๆขอให้มีแสงเขาก็แดงได้เหมือนกัน แต่ก็อยู่ที่ว่าเชื้อจะเดินเร็วเดินช้า หรือเชื้อตาย ตายแล้ว อะไรแบบนี้ ไปละเด้อ ดูแลสุขภาพด้วย แค่นี้นะ